สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรามาก ๆ แต่เอ่ออาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจกันถ่องแท้ นั่นก็คือเรื่องเอนไซม์ครับ โดยเราจะอ้างอิงเนื้อหาจากสไลด์ของท่านผศดรสุรสิทธิ์สุทธิคำภา จากมอุบลราชธานี มาดูกันครับว่าเอนไซม์คืออะไรทำงานยังไง และทำไมมันถึงสำคัญกับชีวิตเราขนาดนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อย่างที่ว่าเลยนะคะ เอนไซม์เนี่ยเอ่อจริง ๆ แล้วมันก็คือตัวเร่งปฏิกิริยาชีวภาพ หรือที่เรียกว่า biocatalyst นะคะทำงานอยู่เบื้องหลังแทบทุกกระบวนการในเซลล์เราเลย มันช่วยให้ปฏิกิริยาเคมีที่จำเป็นมาก ๆ ต่อชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นได้เร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพ ภายใต้สภาวะที่ไม่รุนแรงในร่างกายเรานะคะ อย่างเช่นเอ่อค่า พี เอช กลางๆ หรืออุณหภูมิร่างกายปกติประมาณนั้นนะคะ
ครับ น่าสนใจมากครับ แล้วไอ้ตัวเร่งปฏิกิริยาชีวภาพเนี่ยเอ่อมันต่างจากตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีที่เราเรียนกันมายังไงบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ คือความจำเพาะเจาะจงที่สูงมากๆ ค่ะ เอนไซม์แต่ละตัวเนี่ย ส่วนใหญ่จะเร่งปฏิกิริยาได้แค่ชนิดเดียว หรือกับสารตั้งต้นไม่กี่ตัว แล้วก็ที่สำคัญมากๆ เลยคือ มันช่วยลดสิ่งที่เรียกว่าพลังงานกระตุ้น หรือ activation energy ลงไปเยอะเลยค่ะ
พลังงานกระตุ้น
ใช่ค่ะ ทำให้ปฏิกิริยามันเกิดง่ายขึ้น เร็วขึ้น อาจจะเป็นล้านเท่าเลยก็ได้นะคะ โดยที่ตัวเอนไซม์เองเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปหลังจบปฏิกิริยา แล้วก็พร้อมจะทำงานซ้ำได้อีกเรื่อยๆ ค่ะ
โหเร็วขึ้นเป็นล้านเท่า แล้วมันจำเพาะขนาดนั้นได้ยังไงครับ เหมือนรู้เลยว่าต้องไปทำงานกับตัวไหน
อ๋อ กลไกสำคัญมันอยู่ที่โครงสร้าง สาม มิติของตัวเอนไซม์เองค่ะ มันจะมีบริเวณเล็ก ๆ ที่เว้าเข้าไปหน่อย เรียกว่าบริเวณเร่งหรือ active site ซึ่งไอ้เจ้า active site เนี่ย มันถูกออกแบบมาให้เข้ารูปร่างกับสารตั้งต้นเป้าหมายได้ค่อนข้างพอดีเลยค่ะ
ครับครับ
ก็จะมี สอง ทฤษฎีหลักๆ ที่อธิบายเรื่องนี้นะคะ อันแรกคือ แม่กุญแจ ลูกกุญแจ หรือ lock and key คือมองว่ารูปร่างมันต้องเป๊ะกันตั้งแต่แรกเลย กับอีกอันคือการเหนี่ยวนำรูปร่างหรือ induced fit อันเนี้ยจะมองว่าพอสารตั้งต้นเข้ามาจับแล้วเนี่ย เอนไซม์อาจจะมีการปรับรูปร่างนิดหน่อย เพื่อให้มันเข้ากันได้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นค่ะ
อ๋อ มีการปรับตัวนิดหน่อยได้ด้วย
ใช่ค่ะ พอจับกันแล้วก็จะเกิดเป็นสารประกอบเชิงซ้อนที่เรียกว่าเอนไซม์สารตั้งต้นหรือ อี เอส complex ก่อนที่เอนไซม์จะเปลี่ยนสารตั้งต้นให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์หรือ Product P ต่อไปค่ะ
ฟังดูซับซ้อนแต่ก็แม่นยำมาก ๆ เลยนะครับ พอจะมีตัวอย่างที่ใกล้ ๆ ตัวเราไหมครับ ว่าเราเจอเอนไซม์ทำงานที่ไหนบ้างในชีวิตประจำวัน
โอ้ ชัดเจนที่สุดก็คือระบบย่อยอาหารของเรานี่แหละค่ะ
อ๋อ เรื่องกินเลย
ใช่ค่ะ อย่างในน้ำลายเราก็มีอะไมเลสที่เริ่มย่อยพวกแป้งให้เป็นน้ำตาลโมเลกุลเล็กลงตั้งแต่ในปากเลยนะคะ พออาหารลงไปในกระเพาะ ซึ่งมีสภาพเป็นกรดจัดๆ ใช่ไหมคะ ก็จะเจอเพปซินทำหน้าที่ย่อยโปรตีน
ครับ
แล้วพอไปถึงลำไส้เล็กก็จะมีทั้งไลเปสมาย่อยไขมัน แล้วก็มีทริปซินมาช่วยย่อยโปรตีนต่อให้เสร็จ ทั้งหมดนี้ก็คือเปลี่ยนอาหารโมเลกุลใหญ่ ๆ ที่เรากินเข้าไป ให้มันเล็กๆๆๆจนร่างกายเราสามารถดูดซึมไปใช้ได้นั่นเองค่ะ
โอ้โห เกี่ยวข้องกับทุกมื้ออาหารของเราเลยนะครับเนี่ย ฟังดูเอนไซม์นี่มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วชื่อมันก็เอ่อเรียกยากจำยากจัง มีระบบการเรียกชื่อหรือว่าจำแนกประเภทพวกมันไหมครับ
มีค่ะ มีระบบสากลเลย เพราะว่าเอนไซม์มันมีเป็นพันๆ เป็นหมื่นๆ ชนิดเลยนะคะ ถ้าต่างคนต่างตั้งชื่อตามใจชอบเนี่ย อาจจะสับสนได้ง่ายมากๆ ก็เลยมีคณะกรรมการเอนไซม์ระหว่างประเทศ หรือ International Enzyme Commission เนี่ยเขากำหนดเป็นระบบรหัสตัวเลขขึ้นมาค่ะ มี สี่ หลักคั่นด้วยจุดเรียกว่า อี ซี number
อี ซี number
ใช่ค่ะ ตัวเลขแต่ละหลักเนี่ยก็จะบอกข้อมูลไล่ตั้งแต่กลุ่มใหญ่สุดไปจนถึงกลุ่มย่อยๆ เลยค่ะ เช่น เลขตัวแรกจะบอกประเภทหลักของปฏิกิริยาที่เร่งมีทั้งหมด หก กลุ่มหลักๆ อย่างเช่น กลุ่มหนึ่งก็คือพวก oxidoreductase ก็จะเกี่ยวกับปฏิกิริยา oxidation reduction หรือกลุ่ม สาม hydrolase ก็จะเร่งปฏิกิริยาการย่อยสลายโดยใช้น้ำเข้ามาช่วย อย่างพวกเอนไซม์ย่อยอาหารส่วนใหญ่ก็อยู่ในกลุ่มนี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นรหัสสากลที่บอกหน้าที่ของมันเลย ทีนี้ปัจจัยอะไรบ้างครับที่มาควบคุมหรือว่าส่งผลต่อการทำงานของเอนไซม์เหล่านี้ ดูมันต้องละเอียดอ่อนน่าดูเลย
ค่ะ ปัจจัยหลักๆ เลยนะคะ ก็จะมีเรื่องของความเข้มข้นของตัวเอนไซม์เองหรือ E กับความเข้มข้นของสารตั้งต้นหรือ S ค่ะ
ครับ
ถ้ามีเอนไซม์เยอะขึ้น โดยทั่วไปปฏิกิริยาก็จะเร็วขึ้นตามไปด้วย แต่ถ้าเราเพิ่มสารตั้งต้นเข้าไปเรื่อยๆ เนี่ย อัตราเร็วของปฏิกิริยาหรือ velocity v มันจะเพิ่มขึ้นถึงจุดหนึ่ง แล้วมันจะคงที่ค่ะ
อ้าวทำไมล่ะครับ
เพราะว่าเอนไซม์ทุกโมเลกุลมันทำงานเต็มกำลังแล้วนะคะ เหมือนเครื่องจักรทำงานจนไม่มีช่องว่างแล้ว เราเรียกว่าถึงจุดอิ่มตัวหรือ Vmax ซึ่งเป็นความเร็วสูงสุดที่เอนไซม์นั้นทำได้ค่ะ
อ๋อ มี limit ของมัน แล้วที่นักวิทยาศาสตร์ หรือในงานวิจัยชอบพูดถึงค่า เค เอ็ม กันบ่อยๆล่ะครับ อันนี้มันคืออะไรครับ
อ๋อ ค่า เค เอ็ม หรือ Michaelis-Menten Constant เนี่ยแหละค่ะ คือมันเป็นค่าความเข้มข้นของสารตั้งต้น S ที่ทำให้เอนไซม์ทำงานได้เร็วเป็นครึ่งหนึ่งของความเร็วสูงสุด หรือ half Vmax พอดีค่ะ
ครึ่งหนึ่งของ Vmax
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นตัวบอกความชอบหรือความสามารถในการจับที่เรียกว่า affinity ของเอนไซม์ที่มีต่อสารตั้งต้นตัวนั้นๆ ค่ะ ถ้าค่า เค เอ็ม ต่ำๆเนี่ย แปลว่าเอนไซม์ตัวนั้นจับกับสารตั้งต้นได้ดีมาก แค่มีสารตั้งต้นอยู่นิดหน่อย มันก็ทำงานได้เร็วเกือบเต็มที่แล้ว เหมือนมันเหนียวกับเป้าหมายของมันมากค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เค เอ็ม ต่ำคือจับเก่ง นอกจากปริมาณสารต่างๆ แล้ว สภาพแวดล้อมอื่นๆล่ะครับ มีผลไหม
มีผลมากเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่า พี เอช หรือความเป็นกรดด่างแล้วก็อุณหภูมิค่ะ
ครับ
เอนไซม์แต่ละชนิดเนี่ย มันจะมีช่วง พี เอช ที่มันทำงานได้ดีที่สุด เรียกว่า optimum พี เอช แล้วก็มี optimum temperature หรืออุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดเหมือนกันค่ะ ถ้าสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปจากจุดที่เหมาะสมมากๆ เช่น เอ่อ เป็นกรดจัดไปเลย หรือด่างจัดไปเลย หรือว่าร้อนเกินไป ส่วนใหญ่มักจะเกิน หกสิบ องศาเซลเซียส ยกเว้นพวกเอนไซม์พิเศษจากแบคทีเรียที่ทนร้อนมากๆ นะคะ เอนไซม์มันจะเกิดการเสียสภาพหรือ denature คือโครงสร้างสามมิติที่สำคัญต่อการทำงานของมันนะคะ มันจะเสียไปทำให้มันจับกับสารตั้งต้นไม่ได้ หรือเร่งปฏิกิริยาได้ไม่อีกต่อไป
เหมือนโปรตีนเสียสภาพเวลาโดนความร้อนจัดๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ลักษณะคล้ายกัน อย่างเพปซินในกระเพาะอาหารเราเนี่ย ทนกรดได้ดีมาก ทำงานได้ดีที่สุดที่ พี เอช ประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก แต่ถ้าเอาเอนไซม์อื่นไปใส่ในสภาวะนั้นก็อาจจะพังไปเลยค่ะ
ครับผม แล้วมีอะไรที่สามารถมาขัดขวางหรือว่าหยุดการทำงานของเอนไซม์ได้บ้างไหมครับ
มีค่ะ เรียกว่าสารยับยั้งหรือ inhibitors